อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมริฎอ อามัดสมดีผู้อำนวยการสถานี White Channel นะครับเป็นสถานีดาวเทียมที่ส่งคุณงามความดีและความรู้ให้พี่น้องทั่วประเทศพี่น้องที่บริจาคให้ White Channel ในรายการภารกิจผู้ศรัทธาก็ถือว่าเป็นภารกิจที่พี่น้องได้ปฏิบัติอย่างดีเสมอมาแต่มีพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่อาจจะยังดู White Channel แล้วยังไม่ได้บริจาคหรือช่วยเหลือ White Channel ผมจึงขอนำเสนอนะครับ3เหตุผลที่จะทำให้ท่านเนี่ยอยากจะบริจาคให้ White Channel ได้โปรดวิเคราะห์และพิจารณาถึงความเหมาะสมในการช่วยเหลือสถานีนี้ให้อยู่ตลอดไป White Channel เป็นสถานีช่องเดียวนะครับที่เป็นทางเลือกในเรื่องบันเทิงฮาลาลหลายประการเช่นนะชีดที่ฮาลาลที่มีความหมายที่ดีงามสร้างอุดมการณ์และจิตสำนึกทางเลือกในการมีภาพยนตร์ฮาลาลทางเลือกในการมีละครฮาลาลทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องบันเทิงธรรมดาธรรมดาแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงทัศนคติของสังคมให้เปลี่ยนทิศทางและวิถีชีวิตของเขาให้มีความถูกต้องมากขึ้นเราถือว่าสิ่งทดแทนเหล่านี้มันเป็นรูปธรรมมากกว่าในการเผยแพร่ศาสนาในการเผยแพร่หลักคำสั่งสอนของอิสลาม White Channel จึงเป็นทางเลือกสำคัญสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาโดยเฉพาะในเรื่องการบริโภคสื่อ White Channel เป็นช่องเดียวที่สามารถให้นักวิชาการมากกว่า 20 ท่านสื่อสารโต้ตอบกับประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงเป็นรายการสดเป็นรายการเทปอีเวนต์หรือเป็นการบรรยายศาสนธรรมและการอบรมเชิงวิชาการที่เราได้จัดทั่วประเทศทั้งหมดเลยเนี่ยเพื่อให้พี่น้องได้มีการสื่อสารโดยตรงกับนักวิชาการซึ่งทุกคนที่อยากจะได้คำตอบที่อยากจะได้ติดต่อกับนักวิชาการนอกจากจะโทรทางรายการสดต่างๆก็ยังสามารถโทรหานักวิชาการของเราในทุกเวลาถ้าเขาสะดวกถ้าเขามีเวลาที่จะตอบปัญหาเขายินดีนะครับในฐานะเป็นนักวิชาการของ White Channel นี่ก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งสำหรับประชาชนในการปรับวิถีชีวิตของเขาเนี่ยให้อยู่ใกล้ชิดกับหลักการมากขึ้นทางเลือกที่3และเป็นเหตุผลสำคัญที่จะให้พี่น้องหลายๆคนได้บริจาคและสนับสนุน White Channel นั่นคือการที่เรามีโอกาสช่วยเหลือคนอื่น White Channel ได้เปิดโอกาสให้พี่น้องได้มีบริจาคสร้างมัสยิดได้บริจาคเพื่อละศีลอดบริจาคเพื่อเด็กยากไร้ช่วยเหลือน้ำท่วมช่วยเหลือพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศและยังสามารถช่วยเหลือองค์กรต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านการศึกษาก็ดีในด้านสังคมสงเคราะห์ก็ดีทั้งหมดเนี่ยสื่อของเราสื่อของ White Channel เนี่ยได้เป็นทางเลือกสำหรับประชาชนในการทำความดีนอกเหนือจากภารกิจของพี่น้องที่ต้องช่วยมัสยิดใกล้บ้านองค์กรในท้องถิ่นของท่านเองนะครับแต่ White Channel ได้เปิดมิติใหม่ของความเป็นประชาชาติเดียวกันที่ท่านสามารถใช้องค์กรของ White Channel และเครือข่ายเช่นมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติสหกรณ์อิสลามอามานะห์สามารถช่วยเหลือองค์กรเหล่านี้ในการทำงานในการสื่อสารกับสังคมให้เกิดมิติใหม่ ในการปรับชีวิตของผู้คนทั้งหลายให้อยู่ใกล้ชิดกับหลักการมากที่สุดเหตุผล3ประการนี้หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับได้โปรดสนับสนุน White Channel